เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบเช้าประจำวันอาทิตย์ที่ หก พฤศจิกายน คืนนี้ครับเวลา สามทุ่มตรงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีโปรแกรมลงศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดที่ สิบสาม ของซีซั่นนะครับด้วยการบุกไปเยือนแอสตันวิลล่าที่วิลล่าพาร์คซึ่งทางวิลล่าเจ้าบ้านนะครับก็เพิ่งจะได้กุนซือรายใหม่เข้ามาแทนที่ของสตีเฟนเจอราร์ดก็คืออูไนเอเมรี่ที่เคยฝากผลงานในพรีเมียร์ลีกไว้บ้างแล้วครับสมัยที่คุมอาร์เซนอลซึ่งแน่นอนครับสำหรับแมนยูไนเต็ดที่ต้องการ สาม แต้มในเกมนี้แล้วมันคงจะไม่ง่ายนะครับกับบอลเปลี่ยนโค้ชแบบนี้ถึงแม้ผลงานของทัพสิงห์พยองที่ผ่านมาจะไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่ก็ตามครับก่อนอื่นก็เช่นเดิมนะครับเรามากันที่ Press Conference ก่อนเกมของเอริค เทนฮากว่ามีประเด็นอะไรที่น่าสนใจกันบ้างครับก่อนลงสนามเจอกับแอสตันวิลล่าในค่ำเมื่อคืนนี้ครับเรามากันที่ประเด็นแรกนะครับกับการขาดบรูโน่ แฟร์นันเดสบัญชาเกมรุกในเกมนี้ครับโดยเอริค เทนฮากนะครับได้ตอบคำถามนี้ว่าจนถึงตอนนี้ผมกล้าพูดเลยนะว่าบรูโน่ แฟร์นันเดสเป็นนักเตะที่สำคัญมากสำหรับเรา เขาเล่นได้ดีมากจริงๆในทุกนัดที่ได้ลงสนามและเกมกับเรอัลโซเซดัดในศึกยูโรป้าที่ผ่านมาเขาก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเช่นกันแม้ว่าจะต้องไปเล่นทางด้านขวาก็ตามนะแต่เขาก็ยังมีบทบาทต่อเกมส่วนวันที่เล่นเป็นหมายเลขสิบเขาก็ทำได้อย่างดีมากๆและเราก็จำเป็นต้องหาคนมาแทนที่เขานั่นแหละคือทีมมันไม่ใช่แค่นักเตะสิบเอ็ดคนเท่านั้นนะคุณต้องการทั้งทีมหากว่าต้องการคว้าแชมป์และเราจะหาคนมาแทนที่เขาให้ได้มากันที่ประเด็นต่อไปนะครับในปีหน้าจะมีเกมให้แข่งเพิ่มอีกสองนัดซึ่งเป็นการเล่นเพลย์ออฟเข้ารอบต่อไปของศึกยูโรป้าลีกบางคนมองว่ามันเป็นข้อเสียและคุณล่ะคิดแบบไหนโดยเอริค เทนฮากนะครับได้ตอบว่ามันก็คือการต้องลงสนามเพิ่มอีกสองนัดในซีซั่นที่ต้องลงแข่งเยอะอยู่แล้วนั่นเป็นเรื่องที่ชัดเจนมากนะแต่มันก็เป็นโอกาสให้ทีมทีมนี้ได้พัฒนาเช่นกันนักเตะทุกคนชอบการแข่งขันมากกว่าฝึกซ้อมอยู่แล้วถ้ามองในจุดนั้นผมคิดว่านี่คือเรื่องดีเลยล่ะมากันที่ประเด็นต่อไปนะครับกับโอกาสได้ลงสนามมากขึ้นของอเลฮันโด กานาโชโดยเอริค เทนฮากนะครับได้ตอบว่าผมคิดว่าทุกคนมีโอกาสเหมือนกันนะแต่พวกเขาก็ต้องคู่ควรที่จะได้ลงสนามก่อนด้วยเช่นกันพวกเขาต้องทำการซ้อมให้ดีเราจึงจะให้โอกาสพวกเขาโอกาสที่คู่ควรและนั่นก็รวมถึงบรรดานักเตะดาวรุ่งด้วยเช่นกันเรามีนักเตะดาวรุ่งฝีเท้าดีหลายคนภายในทีมแต่พวกเขาเองก็ต้องสู้นะเราต้องการเห็นสิ่งนั้นในทุกวันสำหรับการซ้อมซึ่งถ้าคุณทำได้คุณก็จะได้อยู่ในทีมโดยเฉพาะกับบรรดาแนวรุกแล้วเพราะนี่คือตำแหน่งที่เรากำลังมีปัญหาขาดแคลนนักเตะเลยล่ะแต่สำหรับกานาโชแล้วผมมีความสุขมากนะกับผลงานของเขาแล้วก็รวมไปถึงพัฒนาการด้วยผมมองว่าเขาจะพัฒนาตัวเองแบบนี้ต่อไปและถ้าเป็นเช่นนั้นเราก็จะมีตัวเลือกมากขึ้นอีกหนึ่งคนนั่นคือสิ่งที่เราต้องการอย่างมากเลยล่ะเรามากันที่ประเด็นต่อไปนะครับพูดถึงเกมรับของทีมที่ช่วงหลังเก็บคลีนชีทได้บ่อยมากด้วยเอริค เทนฮากนะครับได้ตอบว่าเพราะเราเล่นเกมรับกันด้วยนักเตะสิบเอ็ดคนยังไงล่ะไล่มาตั้งแต่คริสเตียโน่เลยนะดังนั้นเราจึงเป็นทีมที่ยากมากจะเจาะเข้าไปทำประตู ผมคิดว่านี่คือเป็นคำชมเลยนะที่คุณถามแบบนี้ แต่เรายังอยู่ในกระบวนการที่ต้องเดินหน้าต่อไป ที่เราเป็นทีมที่แพ้ยากก็เพราะว่าทุกคนน่ะเชื่อมั่นในแผนการ ทุกคนมีระเบียบวินัย เมื่อเราเล่นด้วยความปรารถนาที่อยากจะเล่น เล่นด้วย passion เราก็เป็นทีมที่แพ้ยากแบบนี้แหละ และมันก็เป็นเหตุผลที่ทำให้เราทำได้ดีมากอยู่ณขณะนี้ด้วย มากันที่ประเด็นต่อไปนะครับ สัปดาห์สุดท้ายก่อนเข้าสู่ช่วงฟุตบอลโลก แมนยูไนเต็ดจะต้องลงแข่ง สาม เกม เจอกับแอสตันวิลล่า สอง เกม และทิ้งท้ายกับฟูลแลม ดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้คุณคิดว่าคืออะไร โดยเอริค เทนฮากนะครับได้ตอบว่า ผมคิดว่าเป็นเรื่องของสมาธินะ แต่เราจะมองไปทีละเกม เราจะโฟกัสไปที่เกมกับแอสตันวิลล่าก่อนในคืนนี้ เราจะต้องเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับบรรยากาศที่ยอดเยี่ยมที่นั่น มากันที่ประเด็นสุดท้ายนะครับ พูดถึงคาเซมิโร่ที่เพิ่งจะคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนตุลาคมของสโมสร แถมอันดับสองยังเป็นของลิซันโดมาร์ติเนสที่เพิ่งจะคว้ารางวัลมาในเดือนกันยายนด้วย โดยเอริค เทนฮากนะครับได้กล่าวอย่างพอใจถึงสองนักเตะรายใหม่นี้ว่า ผมคิดว่านอกจากคาเซมิโร่และก็มาร์ติเนสแล้ว เราต้องขอบคุณนักเตะทุกคนภายในทีมด้วยนะ เราเซ็นสัญญานักเตะใหม่เข้ามาสู่ทีม นักเตะที่ถูกต้อง เมื่อรวมกับนักเตะเก่าที่มีอยู่ในทีมแล้ว ซึ่งก็เป็นนักเตะที่ถูกต้อง ทุกคนร่วมกันสร้างทีมทีมนี้ขึ้นมา และสปิริตภายในทีมก็ดีมากๆด้วย เราต้องการให้มันดีขึ้นไปเรื่อยๆนะ และนำ passion และนำความปรารถนาที่อยากจะชนะเหล่านั้นน่ะ ลงไปสู่สนามให้มากขึ้นกว่านี้อีก เพราะว่าพวกเราต้องการคว้าแชมป์ในช่วงท้ายของซีซั่นนี้ด้วย เรามาต่อกันที่พรีวิวเกมในค่ำคืนนี้เลยนะครับ เป็นศึกพรีเมียร์ลีกนัดที่ สิบสาม ของทัพปีศาจแดง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกเยือนแอสตันวิลล่าเวลา สามทุ่มตรง และคู่นี้ถ่ายทอดสดผ่านทาง True Vision เอช ดี หนึ่ง ครับ เรามาที่ความพร้อมของทีมเจ้าบ้านแอสตันวิลล่ากันก่อนนะครับ วิลล่าเจ้าบ้านปัจจุบันอยู่อันดับ สิบหก ของตารางคะแนนนะครับ แข่งไป สิบสาม เกมมี สิบสอง แต้ม ซึ่งผลงานในช่วง ห้า เกมหลังสุดนะครับ ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง และก็แพ้ไป สาม โดยเกมล่าสุดนะครับ บุกแพ้กับนิวคาสเซิลมา สี่ต่อศูนย์ แต่ถ้าว่าเกมนี้ครับ วิลล่าก็ได้กุนซือใหม่เข้ามาคุมทีมถาวรแล้วนะครับ ก็คืออูไนเอเมรี่ที่เข้ามาคุมทัพแทนสตีเฟนเจอราร์ดโดยเกมนี้วิลล่านะครับจะขาด สาม ผู้เล่นที่ลงสนามไม่ได้แน่นอน ประกอบไปด้วยเดียโก้คาร์ลอส บูบาก้ากามาร่า และก็ลัดวิงออกัสตินสัน ซึ่งทั้งสามบาดเจ็บทั้งหมดนะครับ ส่วนทางด้านนายทวารตัวเก่งอย่างเอมิลิโนมาร์ติเนส ต้องดูครับว่าเกมนี้จะสามารถลงสนามได้หรือไม่ หลังจากเกมนัดก่อนกับนิวคาสเซิลมีอาการบาดเจ็บที่บริเวณศีรษะนะครับ ทางด้านตัวหลักที่เหลือนะครับก็พร้อมลงสนามทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเลออนไบลี่ ออลลี่วัตกินส์ หรือว่าจะเป็นแดนนี่อิงส์ครับ มาที่ความพร้อมของทางฝั่งทีมเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้างนะครับ ในลีกตอนนี้แมนยูไนเต็ดอยู่อันดับ ห้า ของตารางคะแนนนะครับ แข่งไป สิบสอง นัดมีอยู่ยี่สิบสาม แต้ม แถมผลงานในช่วง เก้า เกมหลังสุดก็ถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับ ชนะไป เจ็ด และเสมอ สอง ที่สำคัญเก็บคลีนชีทได้ถึง หก เกมด้วยกัน แต่เกมนี้ครับแมนยูไนเต็ดจะไม่มีตัวทำเกมรุกอย่างบรูโน่ แฟร์นันเดสที่ติดโทษแบนนะครับ หลังจากรับใบเหลืองมาครบ ห้า ใบแล้ว นอกจากนี้ก็มีราฟาเอลวารานนะครับที่เจ็บไปก่อนหน้าและจะกลับมาอีกทีก็หลังฟุตบอลโลกเลยครับส่วนทางด้านสามตัวรุกที่กลับมาซ้อมได้แล้วนะครับทั้งอันโตนี่ อองโตนีมาซิยานและก็เจดอนซานโชเกมยูโรป้าลีกกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาเอริค เทนฮากให้ทั้งสามอยู่ซ้อมที่แคริงตันนะครับดังนั้นเกมนี้ก็ต้องมาลุ้นดูครับว่าทั้งสามรายจะฟิตพอลงสนามให้กับกองทัพปีศาจแดงหรือไม่ครับ เรามาต่อกันที่คาดการผู้เล่นตัวจริงจากทาง WhoScored เลยนะครับเริ่มที่ฝั่งเจ้าบ้านแอสตันวิลล่ากับแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นายทวารเป็นโรบินโอเซนสี่กองหลังมีลูคัสดีน ไทรอนมิงส์ เอสลีคอนซาและก็แมตตี้แคชสองมิดฟิลด์ตัวกลางนะครับใช้ดักลาสลุยส์และก็เลอันเดอร์เดนกองเกอร์สามตัวรุกครับมีเลออนไบลี่ เอมิลิโนบูเอนเดีย และก็ออยลี่วัตกินส์ส่วนศูนย์หน้าตัวเป้านะครับก็เป็นแดนนี่อิงส์มาที่ฝั่งทีมเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับกับแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นายทวารเป็นดาบิดเดเคอาร์สี่กองหลังนะครับมีดิโอโกดาโลแฮร์รี่แม็กไกวร์ลิซันโดมาร์ติเนสและก็ลุคชอครับสองมิดฟิลด์ตัวกลางนะครับเป็นคาเซมิโร่กับเฟล็ดสามตัวรุกมีแอนโทนีอีลังกาคริสเตียนเอริกเซนและก็มาคัสแรดฟอร์ดส่วนศูนย์หน้าตัวเป้านะครับเป็นหน้าที่ของคริสเตียโนโรนัลโดในส่วนสกอร์ที่คาดการณ์นะครับเกมนี้ทาง WhoScored ให้กองทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกมาเฉือนสิงห์พยองแอสตันวิลล่าด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งครับ หากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผมและอย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม